โอ้ละน้อ โอ้ละน้อ เอ้ยเอ้ยมื้อนี้น้องขอบคุณหลายที่พามายามใหม่อยู่ในบิ๊กซี ปาติทูของมันหลายอีหลี ยามเย็นนี้อยู่ในห้องแอร์ดีใจสันติดีใจคักแน่ อุ้ยน้องคอยจังเป็นปากจำมาแซ่อซอแอแซต้องเสียใจอีหยัง ปาติทูคุณน่ะเอ้ยฝรั่ง โอ้ยอยู่ซื่อๆแน่แน่เปียงเป็นหยัง เปล่าเปล่ายางก็สิว่าเฮาบ้านนอกโอ้ยเอ้ยนี่แม่น้องหูจะความอยู่ดอกเจ้าจิกลิกจงหลอกควงเป็นแสเป็นสาว เอ้ยเอ้ยฟ้าคือรอแท้ผู้บ่าวซื่อๆแน่เอ้าอย่าหาวดินหาวดอง อย่าสะดิดสะดิ่งหลายเดี๋ยวเอ้ยสิมากอกใส่หัวดอกเฝ้าเฮียนให้มันจบนะเป็นหยังอยากมีผู้บ่าวสันติโอ้ยเอ้ยก็จังแม่นหายหายหายนั่นละเฝ้าเฝ้าย่างแน่สิทันลิฟ เอ้ยเอ้ยถ้าน้องแน่ตี ถ้าอีหยังอีกละเนาะนั่งอันนี้ถ้าแน่น้องย่านลิบนี้นี่มองได้ละล่ะ เฮ้ยจังแม่นบ้านนอกก็น้องลามันบ่หนีบดอกขาแต่มันสิหนีบแนวอื่น มันหยังละเอ่ยแนวอื่นกะอันนั้นละมันหยังละอันนั้นกะขานั่นละจังแม่นซอเบาๆแน่บ่ข่อยนึกว่าแม่นอันนั้นอืมมากอกซะเนาะ เอ้ยเอ้ยน้องยานเลยคนเขาขึ้นเป็นสิบ โอ้ โอ้ละน้อ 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 เอ้ยเอ้ยน้องยานเลยคนเขาขึ้นเป็นสิบคือบ่เป็นหยัง ผู้บ่าวไทยแขกจีนฝรั่งเพิ่นมาอย่างก็มีแต่ผู้หล่อ เป็นตาอ่อนซ้อนเด้เนาะน้องอยากบอกสิจกกินตาบอกเป็นตาหน่ายคันได้ยำคือสิหวานจับจับสิโจกกินตากินตาคนหล่อ เดี๋ยวฮอดบ้านเอ้ยสิบอกอีพ่อ โอ้ยเอ้ยแต่จังแม่นเนาะ สิบอกอีพ่อเอาค้อนใส่หัว โอ้ โอ้ละน้อ โอ้ละน้อ โอ้ละนอ ไปไปเฝ้าย่างเอ้ยสิพาไปเลือกเสื้อชั้นในนี่สามโตร้อยซ่ามันลดราคานี่ มันสิเบิดก่อน เอ้ยกันหาได้ที่ลาน้องย่าน
สังเกตครับสุดท้ายว่าพี่สาวจะพูดถูกหรือเปล่า
ย่านหยังภาษาเล็บหนีบเฮ้ยจะเป็นบันนอก มามาเอ้ยสิพาไปกิน เค เอ็ม
เค เอ็ม ครับมีไหมครับ เค เอ็ม ชะ เฮ้ เสียงปรบมือให้กำลังใจครับมาจากอำเภอน้ำยืนครับโอ้โหนี่ฮะเดี๋ยวสัมภาษณ์นิดหนึ่งนะฮะสัมภาษณ์นิดหนึ่ง ชอบท่ากินตับมากเลยอีกรอบครับท่ากินตับเมื่อกี้ กินตับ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 เออเมื่อกี้ทำยังไงท่ากินตับแล้วก็มีท่าอะไรน่ารักมากเลยทำอีกรอบนึง โอเค ไม่ใช่ไอ้ทำแบบนี้ไอ้ทำแบบนี้ทำแบบนี้แบบนี้แบบนี้ลืมหรือยังท่าเต้นของตัวเองโอเคลืมแล้วอ่ะชื่อน้องอะไรครับ น้องอะไรฮะ น้องก๊อตครับนะฮะน้องก๊อตใช่ไหมครับ หน้าออกผู้หญิงผู้หญิงชื่อก๊อตนะครับต่อไปต้องกิฟซี่นะฮะนี่ว่านะครับน้องก๊อตตอนนี้อายุเท่าไหร่ฮะ สิบห้าแล้วนะครับนะครับตอนนี้เรียนอยู่ที่ ครับที่โรงเรียนเหมือนกันนะครับโอเคมาจากที่ไหนครับเนี่ยมาจากที่บ้านโอเคครับขอบคุณมากเลยนะครับนะครับมองมองดูเหมือนคนกทมเลยนะฮะเหมือนไหมฮะ กลางทุ่งมุกดาหารครับ เบิร์ดมันก็แถวเวียงจันทร์เนี่ยแหละเจ้านะเนาะสวยครับชื่อน้องอะไรฮะ น้องพลอยนะครับบางบางบางซีนน่ะนะฮะลืมลืม acting ของตัวเองนะครับบางทีนะครับมีพูดแล้วก็ลืมพูดนะครับเนื่องจากเนื่องจากว่าตื่นเต้นใช่ไหมฮะตอนนี้ตื่นหรือยัง ตื่นแล้วเต้นหรือยัง เต้นแล้วโอเคเลิกตื่นเต้นได้แล้วนะครับโอเคน้องชื่ออะไรครับ น้องพลอยตอนนี้เรียนอยู่ชั้นไหนครับ อยู่มสองแล้วนะครับมสองนะครับอ่ะมีฉายาไหมครับน้องพลอยเพื่อนตั้งให้หรือว่าคุณพ่อคุณแม่นะครับส่วนพี่เนี่ยเขาคุณแผนแสนสถานครับอยู่ <laughs> คุณเล่นนะครับมีมีฉายาไหม เป็นยังไงครับ คิ้วต่ำโอ้โหฉายาของเขาคือคิ้วต่ำเนาะ น้องก๊อฟฉายาคือ เหรอเขาชื่ออะไรฉายา ผีอะไรนะ ผีญี่ปุ่นครับโอ้โหเป็นยังไงผีญี่ปุ่นนะเป็นยังไงเอาเห็นเห็นเบิ้งดู ผีญี่ปุ่นทำยังไงฮะผีญี่ปุ่น ส่วนมากผีญี่ปุ่นจะเป็นผีช่องแอร์ใช่ไหมครับคานออกมาคานออกมาอย่างเงี้ยแต่ละประเทศผีจะไม่เหมือนกันนะครับกินตับไหนคนไหนยกมือครับกินตับยกมือมีรางวัลครับยกมือคนไหนตอบว่ากินตับเอามือลงครับผิดครับกินอะไรครับ ไหนครับกินผัก อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวมีรางวัลมอบให้นะครับมีบัตรอาบน้ำฟรีที่ฟาร์มจระเข้นะครับสองใบ
กันผ่านผ่านจัดไป คนอื่นก็กินไม่ให้ให้น้องกินไข่กินได้คนเดียว
เสียงปรบมือเลยครับมานะฮะโอ้โหน่ารักมากเลยนะครับชวนทุกท่านมากินผักอย่าเพิ่งไปครับน้องอ่านะครับลุกอยู่ อยู่กับแป๊บนึงอ่านชื่อน้องอะไรครับ น้องแนนเหนื่อยไหมคะ ไม่เหนื่อยเลยครับ ไม่เหนื่อยเลย น้องแนนเรียนอยู่ชั้นไหนแล้วคะ ร้านมหาชัยห้องเย็นครับ support ของรางวัลเป็นอ่างเปา อ่างเปาพิเศษด้วยนะครับพิเศษขนาดไหนต้องแกะดูที่บ้านเท่านั้นนะฮะเสียงปรบมือเลยครับมานะครับ อนุโมทนาบุญด้วยนะครับนะครับนะครับจากการ support ร้านอะไรนะฮะ อ๋อมหาชัยห้องเย็นนะครับชื่อน่ากลัวมากเลยนะฮะ <laughs> นะครับโอเคมี tip money ด้วยนะครับเสียงปรบมือให้กับสองท่านเลยครับมานะครับผู้ใหญ่ใจดีชื่อน้องอะไรนะครับเมื่อสักครู่นี้ น้องแนนตอนนี้เรียนอยู่ชั้นไหนแล้วครับน้องแนนม สี่ แล้วเอาเหรอโอ้ยตกใจเหมือนไปเลยอ่ะมป สี่ นะฮะอ่าโตขึ้นอยากเป็นอะไรคะ อยากเป็นสาวค่ะโอเคครับโตขึ้นหนูอยากเป็นสาวค่ะโตขึ้นหนูอยากเป็นครูใช่ไหมนะครับตอนนี้ต้องตั้งใจเรียนนะครับ ถ้าได้พรหนึ่งข้อน้องแนนอยากจะขออะไร ไม่รู้เหมือนกันครับโอเคนะอนาคตอนางอเขาไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่นะฮะขอใช้ชีวิตไปวันๆเรียบง่ายนะครับโอเคชื่อน้องอะไรคะ น้องเจนใช่ไหม น้องเจนตอนนี้เรียนอยู่อยู่ด้วยกันหรือเปล่า อยู่ชั้นไหนนะฮะมสามแล้วครับอ๋อแล้วเอาปสามโอเคนะครับปสามแล้วนะครับโตขึ้นอยากเป็นอะไรครับน้อง อยากเป็นครูเหมือนกันเลยนะครับแต่ไม่เคยสนใจการเรียนเลยนะฮะมาอยากเป็นครูมากเลยนะฮะแต่ไม่เคยเข้าห้องเรียนเลยก็จะได้เป็นไหมฮะ เขาบอกว่าถ้าถ้าอยากถ้าอยากเป็นคนเก่งคนกล้าเนี่ยนะฮะต้องอยากอยากเรียนจบต้องขยันหมั่นศึกษาถ้าอยากรักต้องฝักใฝ่เวียนไปมาอยากมีหน้าเสนอหน้าอาสาตนนะครับโอเคเสียงปรบมือให้กำลังใจน้องๆสองคนนะครับมาน่ารักมากเลยนะครับและแล้วเสียงปรบมือต้อนรับกับชุดการแสดงที่มีชื่อว่าสตรีรีมิกซ์ เอานักแสดงไปยุ่ใส่น้องมาเนี่ยเป็นรถเป็นแรงอยู่ข้างในเนาะนักแสดง อ๋อหาทางเข้าไม่ได้ครับโอเคเอาเลื่อนเลยครับเลื่อนเลื่อนเลื่อนโอเคนะครับโอ้มาแล้วครับ โอ้โหครับหลุดไปแล้วครับล่วงไปแล้วครับผล อีกหน่อยวิ่งก็ อย่าตายแห้งหลายหลายเอ้ยรีตัวอาจารย์ได้ไหม โอ้ เยอะ เฮ้ย โอ้ อันนั้นต้องเข้าใจว่าเป็นไม้นะครับอย่าคิดว่าเป็นอย่างอื่นนะครับนั่นคือไม้ฮะ โอ้ไม่ balance กับคนร้องเลยนะครับไม้ เอออันนี้จะ balance กันแน่มาเนี่ยเอาไหมครับคนจะมาซ้ำกันแต่แล้วมาเนี่ย ตอนเหลืออย่าไปใกล้นะลูกเอ้ยอย่าไปใกล้นะ ดนตรีรีมิกครับเยอะ โอ้ ใครเคยทานสตรอเบอรี่ครับอร่อยไหมฮะ ขอซาวเสียงขึ้น volume ขึ้นหน่อยฮะรู้สึกว่าเสียงจะเบา ขอบคุณครับ เออนั่นแหละ ระวังนะผู้ยกข้างหน้าระวังนะโอ้โหเฮ้ย
ใจใครไม่ได้ทั้งนั้น
นี่เขาเรียกว่าตัวกินเด็กฮะตัวกินเด็ก
ให้มันระวังใครยังไงก็ช่างเขาเราช่าง ไปอีนางและอิงอังอ่อนอ่อน
เธอเป็นคนอารมณ์ดีครับยิ้มได้ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงครับใบไม่
ชอบ
ใบไม่ลวกกันกับหัว
ไม่เหมือนใบหลอดมีเมียแล้วไม่ชอบมีเมียแล้วไม่ชอบชอบไปเอา
ตกลงซิปข้างหลังรูดไม่ได้หรือว่าใส่ไม่ได้กันแน่ฮะ
เป็นรถถ้าไม่กอดไม่เอาอะ
เอาผมร่วงแล้วครับเมื่อกี้อะไรร่วงตอนนี้ผมร่วงแล้วฮะ ต้องใช้เบอร์กามอสนะครับผมร่วงต้องใช้เบอร์กามอสฮะ อันนี้ไม่ใช่การแสดงร่วงจริงๆนะครับไม่ใช่การแสดงนะครับนี่คือผมร่วงนะฮะ เอาไปหันเรามาเสียเอาเอาอย่างนั้นเอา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 โอ้ยไฟช็อตกับพี่น้องไฟช็อตกับไปเอาโอ้ยโอ้ย โอ้ยระวังนะครับระวังระวังระวังคนแก่ช็อตครับระวังคนแก่ช็อต เพิ่งออกมาจากศรีมหาโพธิ์เมื่อวานนี้ครับ เอาละครับโอ้ยช็อกแล้วครับพี่น้องไปคือเป็นยังสั้นนะพูดจบพูดงามคือเป็นยังสั้นนะมาดิ เสียงปรบมือให้กำลังใจครับมา โอ้โหออกมานึกว่านางสาวสาวไทยครับที่ไหนได้ครับศรีมหาโพธิ์นี่เอง เออนะฮะโอเคนะครับน่ารักมากเลยเดี๋ยวให้พักแป๊บหนึ่งนะครับหนึ่งวินาทีหมดเวลาครับโอเคนะครับให้เวลาพักหนึ่งวินาทีหมดเวลาแล้วนะเอาไปไหนครับ โอเคเมื่อสักครู่นี้เดินออกมาแล้วมีอะไรร่วงไม่รู้น้องก็เก็บได้นะครับทิปมันนี่น้องให้หน่อยครับแบงค์พันเก่าๆมีไหมฮะ โอเคนะครับอันนี้ก็เป็นผมนะครับนะฮะครับ ร้านมหาชัยเครื่องเย็นนะครับวันนี้ support จากเฮียชื่ออะไรครับเฮีย เฮียครับชื่ออะไรครับ คุณสมยศนามสกุลครับ เหรียญรัฐวนเบอร์โทรศัพท์เลขที่บัญชีครับบอกมาพร้อมเลยโอ้โห โอเคนะฮะ โอเคครับจากเฮียนะครับนะครับโอเค support นะครับมาเสียงปรบมือนะครับขอบคุณเฮียด้วยนะครับมานะครับวันนี้ใส่เสื้อลายสก๊อตมาด้วยนะครับวันนี้แหมน่ารักมากหล่อไหมฮะหล่อไหม ถ้าคุณตอบว่าหล่อคุณจะได้อีกนะฮะ เดี๋ยวพรุ่งนี้มาเอานะครับวันนี้เฮียพกมาจำกัดครับแหมนะครับพูดเลยอ่ะชื่อคุณอะไรครับ สายปานโอ้เดี๋ยวว่ามันกระสอบปานได้มาเดี๋ยว สายปานนะครับตอนนี้อายุเท่าไหร่ฮะ
สิบห้าปี
สิบห้าปียังสูงขนาดนี้อีกยี่สิบห้าปีจะผมจะไม่สัมภาษณ์แบบนี้หรอครับ น้องสายป่านไอดอลในดวงใจคือ ตุ๊กกี้ชิงร้อยชิงล้านครับไม่นะฮะตุ๊กกี้ชิงร้อยชิงล้านใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เยอะโอ้ยหมับจงมองไปนะโอ้ยคนอายุยโสนะมาเนี่ยนะครับยโสมีแต่คนหน้าตาดีแบบนี้ฮะยโสครับนะครับ อ่าไอดอลในดวงใจ
เรียนา
ใครนะ อ๋อเขียนจนา ไอดอลในดวงใจคือเขียนจนาพนะเอ้า อะไรนะฮะ อ๋อเล่นตุ๊กกี้เชิญหน่อยคนไหนเล่นเป็นน้องเป้ สายป่านครับ คนไหนสายป่านครับว่าเขาอยากเอาผ้ามาปาดคว้าเจ้าถิ่มเลยนะ <laughs> น้องสายป่านเอามีดมาปาดคว้าถิ่มเด้อเอาน้องสายป่านทำตาตุ๊กกี้ให้ดูหน่อย หยีเอ้ยเจ้า เขาต้องพูดไปยังไงนะตับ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 เอาพอพอครับเดี๋ยวเดี๋ยวมีอะไรร่วงครับไม่เป็นไรไม่โอเคน้องสายป่านครับผมนะครับแถมครับ โอ้โหนี่แหละครับท่าเต้นของตุ๊กกี้ชิงร้อยชิงล้านครับตัวจริงเสียงจริงครับ วันนี้เพิ่งลงเครื่องมามันมานะครับเครื่องยนต์คูโบต้านะฮะ ก็มาสภาพนี้โอเคเสียงปรบมือให้กำลังใจน้องสายป่านนะครับมานะฮะไม่ธรรมดาเลยนะครับอ่ะอีกหนึ่งท่านครับโอ้เป็นเป็นตะงมแรงมานะมาเนี่ย เป็นตะงมแรงมานะ หายเหนื่อยหรือยังไง